สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราแบบนี้ใน SOTUS The Series EP ที่ 3
ทิ้งท้ายของ EP 2 เป็นไง เวลาพี่ทำหน้าดุ ก็น่ารักจิ้มจุ่มนะคะ
ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคน ดูเลยดีกว่าลุ้นแล้วอะ
ไปดีกว่า
เอาละครับน้องๆ วันนี้พี่ๆจะมาสอนน้องๆบูมกันนะครับโอเคมา
สอนน้องๆทำไมนะ
We are Engineer พร้อม
บูม
ขอดมยาแป๊บหนึ่งแก้ประสาท
3 4
EP มัน
E I N E E R
ลุ้นลุ้น
Engineer
ทำอะไรกันอ่ะ บูมได้แค่นี้เหรอ
เออเขาชอบมีปัญหาการบูมนะ
เสียงก็ไม่ดัง พร้อมก็ไม่พร้อม ผมอยากรู้ว่าใครเป็นคนสอนน้อง ผมครับ งั้นคุณช่วยบูมให้ผมดูหน่อย ผมอยากรู้ว่าคุณสอนน้องยังไง
ปีหนึ่งนั่ง
เป็น pattern ป่ะเนี่ย เหมือนมีทุกมอเลยนะอะไรแบบเนี้ย
We are Engineer พร้อม
ปีสองอะไรเงี้ย
3 4 E N G I N E E R We are Engineer Engineer เฮ้
บูมมันได้แค่นี้เหรอ ไม่แปลกใจเลยทำไมปีหนึ่งถึงบูมไม่ได้ เพราะคนสอนมันไม่ได้เรื่อง เว้ย ผมจะให้พวกคุณบูมต่อไปเรื่อยๆจนกว่าน้องมันจะรู้ว่าต้องบูมยังไง ปฏิบัติ
ได้จริง
แม่ตัวเองก็น่าจะเคยโดนแบบนี้มาก่อนปะตอนปีสองอะ
ไม่รู้
ไม่ไหวแล้ว มันกดดันเหลือเกิน
กล้องพบรหัส0062 ขออนุญาตครับ
โอ้แต่
มีอะไร
พี่เป็น
ผมขอบูมแทนพี่ปีสองครับ
ผมไม่อนุญาต ที่นี่ไม่ต้องการฮีโร่ นั่งลงไป
แต่ว่า
ถ้าคุณไม่นั่ง ก็ออกไป
อ๋อจะทำให้แผนการแสดงละครของเขาเสีย
ไม่ใช
<laughs> ใช่ไหม่
โอ๊ยพูดไปจะหาว่า spoil อ่ะ
เอาเร็ว
ขออนุญาตครับ
เออ
ไม่ให้
ผมขออนุญาตครับ
ต้องพบ ผมไม่อนุญาต ออกไปจากห้องนี้ซะ ไป
เสียงใครอ่ะ
พี่อาทิตย์
อ๋อ เฮ้ยมันต้องขนาดนั้นเลยเหรอ คนนี้อีกคนหนึ่ง
ทาวุฒิรหัส
ถือว่าเอ็มกล้ามากนะนางเป็นคนไม่กล้า
0097 ขออนุญาตครับ
เห็นปะ
อุ้ยทำเพื่อเพื่อนแล้วไง
มีอะไร
เอา
ขอให้เพื่อนกลับเข้ามาแล้ว พวกผมจะบูมแทนรุ่นพี่เองครับ
ไม่อนุญาต นั่งลงไป
อุ้ยซึ้งเลยอ่ะฉันเป็นพี่ปีสองฉันร้องไห้แล้วนะ
ดูไปเดี๋ยวก็รู้ว่าอะไร
ผมขออนุญาตครับ ไม่ให้
พอเข้าใจยัง
ไม่ให้
ขออนุญาตค่ะ
ไม่อนุญาต
พอเข้าใจยัง
ขออนุญาตครับผมไม่ให้
หนูขออนุญาตค่ะ
ผมไม่อนุญาต
ขออนุญาตค่ะ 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 ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตครับ
ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ขออนุญาตค่ะ
พอ
น้องทำมือผิดค่ะพี่อาทิตย์เขาต้องทำแบบนี้ค่ะหนูจำได้เขาบอกให้ทำแบบนี้ค่ะพี่อาทิตย์
เรา นี่เข้าข้างพี่อาทิตย์แล้วเหรอ
<laughs> จำได้
ถ้าพวกคุณอยากบูมแทนกันมากนะ
สรุปว่ากูอินหรือไม่อิน
ได้ ผมจะให้พวกคุณบูม แต่เพื่อนของคุณ
<laughs> เลยบูมใช่
ไม่อนุญาตให้บูมต่อ
ไม่ได้
เดี๋ยวทำไร
เอา
ออกไปดิ
เอ้า
ให้บูมได้แต่แม่อนุญาตให้เพื่อนกลับมาต่อเข้าใจไหม
อ๋อ
ให้คุณพี่ได้
เอาจะทำอะไรก็ทำเชิญบูม
เป็นอะไรกับก้องภพตักหนาเหรอ หนู
เดี๋ยวรู้
ยังอีกเหรอ
VR Engineer
พี่ปีสองร้องไห้ร้องห่มแย่แล้ว
รุ่นน้องหลายคน
ใช่ หน้าแบบปีจะแบไต่ให้น้องรู้หมดแล้วเก็บ
เก็บอาการหน่อยหลายอย่างแล้วนะหลายครั้งแล้วนะปีอะ
กินร้านอะไรดีวะ
เอานี่นั่งจนมืด
นางไม่ได้อยากออกมาซะหน่อย
อ๋อน้อง
โดนเมียไล่
ข้างในก็คือยังอยู่ใช่ไหม
ใช่ไม่ไงปล่อยมาเริ่มแบบ
นี่คือใคร
อ่ะ
อ๋อเดินมาคุยด้วย
จะมาต่อย
อ๋อ สักยก
ทำอะไรตรงนี้เนี่ย
มารอเพื่อนครับ
คุณรู้ใช่ไหม ว่าทำไมวันนี้ผมถึงไล่คุณออกมา
เพราะผมทำให้พี่
ขอเดา เพราะว่าไม่มีคนอื่นกล้าเลยมีก้องภพกล้าอยู่คนเดียว
ไม่รู้ดูต่อ
ไม่พอใจ
ไม่พอใจเรื่องอะไร
เรื่องที่ผมขอเป็นตัวแทนช่วยพี่ปีสอง
ไม่ใช่ ที่ผมไล่คุณออกมาวันนี้ เพราะผมบอกคุณแล้วว่าที่นี่ไม่ต้องการฮีโร่
พี่หมายความว่าไงครับ หรือว่าพี่ไม่พอใจที่ผมชอบเสนอตัว ผมไม่ได้อยากทำตัวเด่นนะครับ ผมอยากช่วยเพื่อนผมจริง
แล้วเพื่อนคุณต้องมารอให้คุณช่วยคนเดียวหรือไง
อืม
แล้วถ้าเพื่อนของพวกคุณ ต้องรอให้ใครมาคอยนำอยู่ตลอด แล้วต่อไปเวลาเขาเจอเรื่องยากๆพวกเขาจะแก้ปัญหากันยังไง แล้วถ้าเพื่อนของพวกคุณ ต้องรอให้ใครสักคนมาคอยนำ ไม่คิดที่จะลุกขึ้นมาแก้ปัญหาอะไรด้วยตัวเอง พวกเขาก็ไม่เหมาะสม ที่จะมาเป็นรุ่นน้องพวกผม
เธอ
เข้าใจไหม
รุ่นน้องของเธอต้องเก่งกาจเบอร์ไหน
ต้อง
ฉัน
ครับ
คิดถึงต้อง
นี่
แต่วันนี้มีเพื่อนของคุณพูดช่วยคุณไว้
เอ็ม
เพราะฉะนั้นครั้งหน้า ผมจะอนุญาตให้คุณเข้าประชุมเชียร์ได้ แต่นี่ถือเป็นการเตือนครั้งสุดท้ายนะก้องภพ
อย่าชี้หน้า
อย่าทำตัวเป็นฮีโร่อีก เข้าใจไหม
เขาไม่ได้ชี้ตรงๆข้างหลังเขาเอียงไปอย่างนี้
เข้าใจครับ
ถ้ามันไม่มีคนเปิดมันจะมีคนตามเหรอถึงไม่ใช่กล้องพบก็คนเปิดก็เป็นคนอื่น
เดี๋ยวครับพี่อาทิตย์
ยังอีกอะ
กล้องเรียก
ตอนที่ผมขอลายเซ็นพี่
ไม่ทัน
ผมก็ไม่ได้ทำตัวเป็นฮีโร่ แล้วทำไมพี่สั่งทำโทษผมล่ะครับ
ทำไมสมุดสองเล่มไงเรา
แล้วคุณคิดว่าไงอะ
ผมก็คิดว่า พี่ชอบ
<laughs> สะอึกเลยสะอึกเลย เอ้ยเดี๋ยวหนูทำหน้าเลิกลากอะ
เมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ
ใช่
ก็เขาว่ากันว่า เวลาเราชอบใครสักคน เราจะหาเรื่องแกล้งคนคนนั้นเพื่อเรียกร้องความสนใจเขาเสมอ
จริงเหรอ
แล้วพี่ก็ชอบแกล้งทำโทษผม
ไม่จริง นี่
แสดงว่า
แสดงว่า
พี่แอบชอบผมใช่ไหมครับ
อุ้ย
ไม่ใช่เว้ย
เอ้ยคุยเขินปะเนี่ย
มองอะไร
เอ้ย
แมนขนาดนี้เขินอะไร
เสร็จแล้วกลับไปได้แล้ว คุณก็เหมือนกัน
เลิกลากอึกอักอะ
กลับไปได้แล้ว
เป็นเสียงอ่อนเลย เสียทรง
อะไรเมื่อกี้ยังหันไปตวาดรุ่นน้องคนอื่นอยู่เลย
ก้อง กวนตีนอะไรพี่เขาอีกเนี่ย
กูก็ไม่ได้กวนนี่
จูจี
กูพูดจริง
อ๋อไม่ได้กวนว่ะ เห็นอยู่พี่เขาโมโหเนี่ย
กูแค่แกล้งอะไรเขานิดหน่อย
แก
ไปกลับ
อุ๊ย หนู
ไม่ที่น่ารักวะล่ะ ยังไม่ตื่น
อ๋ออยู่ห้องตรงข้ามกันอย่างนี้เลยเหรอ อุ้ยลูก ชอบเลย ชอบเขาเฉย
เป็นจิ้มจุ่มแบบ
ตอนแรกยังเกลียดเขาอยู่เลย
นี่ พวกแกรู้เรื่องแพรปะ
ล้มแรงมาก
อะไรอ่ะ เอ้าก็รุ่นพี่อ่ะมาชวนแพรไปประกวดดาวเดือนเว้ย
อ๋อ
โห
นั่นไง
เจ๋งว่ะ
ว่าแล้ว
เราถ้างั้นใครเป็นเดือนคณะเราอะ อ๋อ ก็กล้องพบไง อ่ะ ก็คนที่เอาป้ายชื่อมาให้เมย์อ่ะจำไม่ได้หรอ
เอ้ยชอบแน่
บ้าเมย์แสดงออกเหรอ
โอ้โห
ว่านะกล้องพบเนี่ย
ดูออก
หล่ออยู่นะแก ใช้ได้นะ
ใช้ได้
เนาะ นี่ ฮะ
เขาปาทับไปแล้ว
แกว่ากองภพเนี่ยเป็นไงโอเคปะ อืมก็ดีนะ
เออได้ข่าวว่าเขายังไม่มีแฟนด้วยนะแก
จริงปะเนี่ย
แหม
ได้ข่าว
ใจอะ
ได้ข่าวหรือไปสืบ
หล่อด้วยนะเว้ย
เมย์เขินอะไรลูกเขินอะไร
เมย์ เป็นไรปะเนี่ย ไม่เป็นไรนี่ ใช่เหรอ เออแล้วแพรอะอยู่ไหน เฮ้ยแก วันนี้มีสอบคุยเว้ย ไอแพรเราอยู่ เฮ้ยโชคดีนะงั้นเดี๋ยวพวกฉันไปก่อนนะ
คนละสาขา
ขออนุญาตค่ะอาจารย์
ครับ เอาข้อสอบไปครับ แล้วก็เข้าไปนั่งที่เลยครับ
แก๊งนี้คือสวยทุกคนนะ
เออ แก๊งคนสวยอ่ะ
นั่นแน่เม ดูออก
เออเมย์
บ้าเขารีบมานั่ง
บ้าเราต้องนั่งข้างกันหมดแหละเพื่อนน่ะ เอ้ย เมย์
เนี่ยเป็นเองอ่ะ คนที่ชอบมันมายิ้มให้
ละลาย
อะไรอยู่หรอ
นี่ก็ ใจดีไปหมด
เอายางลบมา
แล้วก็ผมเอายางลบมาให้แต่เขียนชื่ออาทิตย์อะทำไมอะ
ไม่ได้
ไปเขียนชื่ออาทิตย์
กล้องพบ กล้องพบซื้อมาเป็นโหลอะ แล้ว พกมาเผื่อเพื่อน
จริงเหรออันนี้เรื่องจริง
เขาบอกอยู่มีสองอัน
Thank you
เฮ้ยเดี๋ยวเมย์ไปเขียนชื่อได้เลย
เขียนชื่อพี่อาทิตย์
เขียนว่าเปรม
ไม่ได้ ถ้าเมย์จะไปลงมา เจอเขียนว่าพี่อาทิตย์
เขียนอาทิตย์ใช่ไหมสิ
วันนี้พอแค่นี้ประชุมเคลียร์นะสนุกนะนักศึกษา
โอ้โห
เจอกันครับ
ดูหน้าคนหน้าดีเลยมาก ประชุมเชียร์เหรอพูดเรื่องอะไรอยู่นะ
หยาบคายมากอาจารย์
เออกล้อง ขอบคุณเรื่องป้ายมากเลยนะ แล้วกล้องมีป้ายอันใหม่ได้ไงอะ
เราเจอมันในล็อกเกอร์อะ ไม่รู้ใครเอามาให้เหมือนกัน
พี่อาทิตย์เนี่ย จะบอกว่าในหนังสือก็ไม่รู้นะว่าใครมาให้เขาไม่บอก
พี่เปรม
เราตอนนั้นอะที่ยกป้ายชื่อให้เราอะ
น่าจะบอกว่าเป็นรุ่นพี่
ไม่กลัวโดนรุ่นพี่ทำโทษหรอ
เอ้า
ก็ดีกว่าเมย์โดนทำโทษนะ
อุ้ย ฟังอยู่เหรอ
เฮ้ยทำอะไรอยู่อ่ะ
โอ้โห เสแสร้งมาก เฮ้ยแต่คนนั้น
เขา
ชอบเมย์เหมือนกัน หรือไง
ชอบเอ็ม
ชอบเอมโอเค
ขอร้อง เราอะหยุดเถอะขอร้อง
เปรมออกไป
จะเป็นคนสอนทุกคนเอง
พี่อาทิตย์ไปไหนอะแก นั่นดี
เสียทรงไปแล้ว
มาแทนอะ
กูว่านะ
มองหา
พี่น็อตอะเขาคงไม่โหดพี่อาทิตย์หรอกมั้ง
หมดเงียบ
ผมหวังว่าพวกคุณ
พังเลย
ยังไม่ลืมเรื่องสมุดลายเซ็นกันใช่ไหมครับ
นี่ไงอยากฟังสปีวากไม่ใช่เหรอ
เสียงไม่หวานเลยเอาแรงกว่านี้ปะปี้
พวกคุณได้ลายเซ็นกันครบ 1,000 คนหรือยังครับ
ไอเอ็ม มึงได้เท่าไหร่วะ กูเหรอ
สี่
6 7เองวะ
อุ้ยนี่ก็เกินไป
กว่าวะ
200 กว่า
200 กว่า ได้อย่างมึงเนี่ยนะ
เยี่ยม ผมพูดอยู่มารยาทสะกดกันไม่เป็นเหรอ
ดูไม่โหดเลยอะ
ผมขอดูสมุดลายเซ็นของคุณครับ
ไม่จะมีพี่วากสายแหกปากกับ สายอยู่นิ่งๆแล้วดุอ่ะ
คนนี้จะเป็นภาษานิ่งแน่เลยอ่ะพี่ชื่ออะไรนะ
พี่น็อต
ผ่าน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 
ทำไม ทิวไม่โดนวะ
ได้เยอะมั้ง
หนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมา พวกคุณเอาเวลาไปทำอะไรกันครับทำไมถึงทำกันไม่ทัน
เรียน
ขอถามพวกคุณนะครับ ว่าพวกคุณน่ะยังอยากจะเป็นนักศึกษาวิชาวิศวะอยู่หรือเปล่า
อยากครับ ถ้ายังอยากเป็นนักศึกษาคณะนี้อยู่ ผมหวังว่าคราวหน้า จะเห็นความรับผิดชอบกันมากกว่านี้
ข่าวอะ เป็นอันแน่
ท้ายนี้
ชะเง้
เฮ้ยแหมเลท่อมาก
ผมจะฝากงานให้คุณอีกหนึ่งอย่าง ผมอยากให้พวกคุณ ตั้งประธานรุ่นมาหนึ่งคน แล้วมาพบผมในวันพรุ่งนี้
โอ้โหมันต้องบอกเลย
ก่อน 5 โมงเย็น
โอ๊กได้เป็นแน่ โอ๊ก ไม่ใช่ฉันโหวตโอ๊กอะ
ว่าคราวนี้
ไปละ
พวกคุณคงไม่ทำให้ผมเสียเวลาอีกนะครับ
เป็นอะไรอะมาแป๊บเดียวเอง
ผมขอจบการ
ไม่มาแหกปากซะหน่อย
เออ ไม่พูด
แยกย้ายกันได้ครับ
มีเหตุผลจ้า
ปะปี้ ถ้าฉันเป็นสามฉันจะจีบปะปี้จริงๆฉันเป็นปีหนึ่ง ขอลายเซ็นไม่พอขอเบอร์ด้วย อันนี้ต้องหาอะไรเขาขนาดนั้นนะ โอ้โห อุ๊ย ระเบียงก็ช่างเล็ก อุ้ยพี่อาทิตย์เขาไม่รู้หรอว่าแบบ
ไม่รู้
มี stalker อยู่
เขามานั่งตรงระเบียงเขาผิดตรงไหน
พี่อาทิตย์ระวังตัวหน่อย
อ่ะไหนเข้าข้างผิดตรงไหน
มี stalker นะอุ้ยดูหัวดิ
เอาที่หนีบผมหนีบ
เว้ย เขียนชื่อยังอ่ะ <gasps> เขียนจริงๆเหรอ
เต็ม
แล้วถ่ายเยอะเลยนะถ่ายให้มันหมด กล้อง
ไม่กลัวคนอื่นเห็นเหรอหรือว่าใส่ปอกอ่ะ ใส่ไอ้นี่เหมือนเดิมเหรอ
ทำไมอ่ะ
มันจะรู้สึกแบบเอ้ยจริงเหรอเดี๋ยวนี้เราต้องทำขนาดนี้เหรออะไร มันจะเกิดความเลิกลักในใจ
ชอบก็ชอบแหมไม่เป็นไรหรอก
อ้าวก้องภพ
โอ้โห ปีนี้ต้องเป็นดาวเดือนหรืออะไรแน่
พี่เปิ้ลใช่ไหมครับ
จ้า
พี่
หน้าสวยอย่างเงี้ย
พี่นะคะ
นี่
พี่นา
พี่ชีตกับหนังสือเรียน ก็ลองเลือกๆเอาอันที่ใช้ได้ก็แล้วกันเนาะส่วนที่เหลือก็ เก็บไว้เป็นมรดกของ0062ไปก็ได้อ่ะลองดู
ขอบคุณครับพี่เปิ้ล
ฉันทิ้งไปหมดแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกก็ถือซะว่าไถ่โทษที่พี่มารับน้องรหัสช้าก็แล้วกันเนาะ
เขาชอบให้ชีตอะไรอย่างเงี้ย
พี่ว่าเดี๋ยวพี่ต้องไปเรียนละ
ก็หนังสือไง
ไว้ไงค่อยคุยกันใหม่นะ
ได้ครับ
อืม
สายนี้มันแซ่บ
ฝน
จำชื่อเมลไว้ให้ดี
ฝนเป็นใคร
มันไม่มีเรื่องนี้ไม่มีคนโกง
เฮ้ย พวกรุ่นพี่เราเลือกประธานรุ่นให้เสร็จ3 โมงเย็นนี้ว่ะ
เออ
ผมเป๊ะมาก
พี่มินนี่ครับ
นะ
ผมยังไม่ได้พี่มินนี่เซ็นสมุดลายเซ็นผมเลย
พี่มินนี่
โอ้ยก้องภพก็เอามาให้เจเซ็นดิมาเร็วๆทำไมไม่รู้จักเอามาให้เจเซ็นตั้งแต่แรก
นี่ครับ พี่มินนี่ครับ
จ้ะ
ผมมีอะไรจะถามพี่มินนี่หน่อย
เรื่องอะไรเอ่ย
ผมอยากจะรู้ว่า
ว่า
พี่อาทิตย์หายไปไหนครับ
อาทิตย์เหรอ
อืม
ก็ เปล่านี่ก็ยังอยู่เหมือนเดิม
แต่วันนี้พี่อาทิตย์ไม่เข้าประชุมเชียร์นะครับ
อ๋อ ไม่เข้าประชุมเชียร์เหรอ
หรือว่าพี่มินนี่รู้แล้วไม่พูดเนี่ย
คือ เจ๊บอกไม่ได้อ่ะ เขาสั่งห้ามเจ๊ไว้อ่ะ
ถ้าพี่บอกไม่ได้ก็ไม่เป็นไร
โดนอะไรเหรอ โดนห้ามปะ
เอาละเอาละ แต่เห็นว่าเป็นก้องภพนะลูก
แอบบอก
เจ๊ก็จะบอกให้ แต่ที่สำคัญนะ ห้ามไปบอกใครเด็ดขาดเข้าใจไหม
ได้ครับ สาบานได้เลย
โอเค คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือตอนเนี้ย อาทิตย์อะ โดนปลดออกจากการเป็นพี่วากแล้ว
อ่ะ ทำไมอ่ะ
คือ เรื่องมันเกิดตอนที่ พวกพี่วากอะ ไปวากแกแรกๆอะ แล้วพวกเพื่อนแกอะที่เป็น hyper อะก็ชัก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 
อ๋อ
เรื่องไปเข้าหูอาจารย์เข้า
แต่ให้เปิดเลยว่าที่โดนตัวห้องที่กับ
ก็เลยเรียกไปคุย
อ๋ออืม
แล้วหลังจากนั้นน่ะพวกปีสามอ่ะก็ไม่กล้ารุนแรงกับพวกแกอีกเลย เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ก้องภพ ห้ามไปบอกใครเด็ดขาดนะ ไม่งั้นจิตตายแน่
ได้ครับ
กองพบปอบอากาศเลยทีนี้
ไม่ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น
นั่งตรงนี้ก่อนนะลูก วันนี้โต๊ะเต็มหมดเลย คนเยอะมาก
เขาไม่เห็นนี่หว่า
นั่นมันใคร
ไม่เห็นเห็น
ไม่เห็นทานอยู่
ขอโทษนะครับ นั่งด้วยได้ไหมครับ เชิญครับ
เขินนะนั่งกิน
ขอบคุณครับพี่อาทิตย์
เห็น
เฮ้ย 0062 กล้องพบ
เรียกชื่อไหมล่ะ
คุณอยู่นี้ได้ไงเนี่ย
งั้นผมขอนั่งตรงนี้นะครับ
ปิ๊กไหม
เดี๋ยว ใครอนุญาตให้คุณนั่งตรงนี้ไม่ทราบ
ก็เมื่อกี้นี้ไง
เอ้า ก็เมื่อกี้พี่อาทิตย์บอกเองนะครับให้ผมนั่งนี่ แล้วอีกอย่างโต๊ะอื่นก็เต็มหมดแล้ว
จะชนะ
อะไรดีจ๊ะ
ขอเป็นข้าวไข่เจียวหมูสับครับ
รอสักครู่นะ เดี๋ยวพี่ทำมาให้
นางไม่กินเผ็ด
ข้าวไข่เจียวหมูสับ กินอะไรแม่งโคตรเด็กอนุบาลเลยวะ
หิวเลยอ่ะอยากกินก็
พอดีผมไม่ชอบกินเผ็ดนะครับ
ฮะ
บอกให้รู้
นี่ โตจนหมาเลียตูดไม่ถึงแล้วกินเผ็ดไม่เป็นอีกเหรอ
ยูพูดกับเขาดีๆก็ได้
โคตรตุ๊ดเลยวะ
อุ้ย เกี่ยวอะไร
นมเย็นมาแล้วจ้ะน้องอาทิตย์
อุ้ย ว่าแต่เขานมเย็น
เฮ้ยพี่ครับผิดโต๊ะหรือเปล่าครับ
อ๋อไม่ผิดหรอก ก็น้องสั่งแบบนี้ประจำพี่จำได้ อันนี้ของน้องจ้ะ
เสียงภาค
ใช่ครับขอบคุณครับ
เปล่าเสียงจริง เสียงเขานี้
ผมเพิ่งรู้นะครับ ว่าพี่วากชอบกินนมเย็น
ก็ยอมรับมันจะเป็นอะไรนะ
<laughs> ไม่ เขาจะ ตอนนั้นนะขอไอ้นี่ไม่ได้เลยไง จะดูไปทางมองเขาทำไมขนาดนั้นนะคะ
เออ จ้องเขาซะ
เจียวกับข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว
นมเย็นหลงเหลงมาก วิหิว
เดี๋ยว ในฐานะที่ผมเนี่ย
ไอเดียว
พี่คุณ เพราะฉะนั้น ผมขอสอนคุณสักเรื่องหนึ่งนะ คุณรู้ใช่ไหมว่า กว่าเราจะได้ข้าวมาสักเม็ดเนี่ยมันยากลำบากขนาดไหน
ตอนดูแอบโมโหนะ
รู้ครับ ถ้างั้น ผมอยากจะให้คุณเนี่ย แสดงความสำนึกในข้าว ผมดูหน่อย คุณท่องบทสวดมนต์ก่อนกินข้าวเป็นใช่ไหม
มันนอกเวลาแล้วนะ จะอะไรกันอีกเนี่ย
เป็นครับ
เดี๋ยวจริงๆทำไม่เป็นนะ
เอ๊ะ งั้นคุณช่วย
ไม่เคยท่องเหรอ
ท่องให้ผมฟังนะ ขอดังๆเอาแบบ ให้มันเข้ากับความสำนึกในบุญคุณข้าว
ข้าวถูกจานอะไรเนี่ยเหรอใช่ไหม
เอา อะไรล่ะเร็วดิ
ข้าวทุกจาน อาหารทุกอย่าง อย่ากินทิ้งขว้าง เป็นของมีค่า ผู้คนอดอยาก
จริงๆกล้องผมไม่ต้องทำก็ได้อ่ะลูก
มีมากหนักหนา
อืม
สงสารบรรดา เด็กตาดำๆ
แต่ดำด
อย่าไปยุ่งกับเขา
เดี๋ยว อ่ะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่กินเผ็ดอ่ะ
จานนี้ของคุณ
พี่ให้ผมทำไมครับ
เอ้าก็ ผมเห็นคุณสำนึกในบุญคุณข้าวไงผมก็อยากให้คุณกินให้มันคุ้มๆนี่จานนี้มีทั้งกะเพรามีทั้งไก่มีทั้งไข่ดาว คุณจะได้กินอิ่มๆไง ทำไม คุณ ไม่รับน้ำใจผมเหรอ
มันน่ารับไหมอะ
ได้ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณด้วย กินเผ็ดไม่ได้เลยเหรอ
อืม
เป็นไงอร่อยไหม
แล้วพี่อาทิตย์ได้กินเผ็ด
หิวอ่ะ เว้ย
อร่อยครับ แต่ ผมว่าพี่ร้านเนี้ยนะเขาทำอ่อนเค็มไปหน่อยอะ เดี๋ยวผมปรุงให้ นี่จะบอกให้นะเวลาผมมากินเนี่ย
มันไม่ใช่แล
ปรุงแบบนี้
้ว
แกล้ง
ใส่ไปเลย
น่ากินวะ
รับรองอร่อยแน่นอน
หิวแหละ
ไข่ดาวกับพริก
เชิญครับ
ไข่ดาวไม่สุกอ่ะ
เฮ้ยปากสั่นทำไมกินไป
ปากสั่น
ฮัลโหล ฮะ เข้าไปตอนนี้เลยเหรอวะ เออเดี๋ยวกูรีบเข้าไป เออโอเค
ข้าวยังไม่ได้กินเลย
เดี๋ยวผมต้องไปก่อนนะ ส่วนคุณเนี่ย
ยังอ่านหนังสือพิมพ์อยู่อีกอะ
ต้องกินให้หมด ห้ามเหลือ
ก็ไม่มีอะไรอ่านอ่ะ
เข้าใจปะ
ถ้ามีเมนูก็คงจะอ่านเมนูตอนนั้นอะตอนรอข้าว
อย่าบอกว่าก็นั่งกินตามอันนั้นจริงๆอะ
เดี๋ยวครับพี่อาทิตย์
ว่า
ดูแลตัวเองดีๆนะครับ
คือเข้าใจไหมถ้ายิงเลยอ่ะพี่ที่จะเลิกรักอะ
แต่หน้าไม่เหมือนเป็นห่วงนะหน้าเหมือนแบบ มึงระวังตัวไว้ให้ดีอะไรอย่างเงี้ย เอากินจริงๆ โอ้เป็นคนยังไงเนี่ย
เป็นคนที่ผิดรัก
ก็ข้าวไข่เจียว
เก็บตังค์ด้วยครับ
เขาก็ไม่มีใครกินแล้วไม่กินอ่ะ
คนนั้นเขาจ่ายให้แล้วจ้ะ
พี่ที่ใจแล้ว
ใจให้ด้วย
อ๋อ ครับ
กินไข่เจียวสิ
ค่ากาแฟผมเท่าไหร่อะครับ
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะน้องที่เขาจ่ายให้แล้วล่ะ
งั้นเดี๋ยวผมขอนมเย็นแก้วนึงนะ
แล้วเดี๋ยวไปเก็บตังค์ที่พี่อาทิตย์ <laughs> ไหนๆเขาก็จ่ายให้แหละ
ไวอ่ะ
ขอบคุณครับ
มาชงไว้ก่อน
กาแฟก็ไม่กินแล้วกินน้ำเย็น
มันเผ็ดเราเอง
อ๋ออ๋ออร่อยดีนะอะไรอย่างนี้เหรอ เฮ้ย คิดฮอด
ถ้าในนิยายจะเขาจะบรรยายไว้ว่า
ถามดีๆนะเว้ย นั่นไงมึงจะเอายังไง
อุ้ยฉันชอบคู่นี้
ให้รุ่นพี่รุ่นน้องให้มันรู้บ้าง หรือมึงจะเอา เอาดิวะ
เออ
ว่าไง
ชอบคู่นี้
เกิดก่อนก็โดนตีได้เหมือนกันนะเว้ย จะเอาก็ได้ เอา
เชี่ย
คู่นี้เป็นไง
เออเม
อุ้ย
คือ สีเลอะ
โอ้ยน่ารัก
ทีมบาสผมเข้ารอบชิงแล้วนะครับ นี่แค่เข้ารอบชิงเนี่ย ก็มาแจ้งผมก็ได้ ถ้าผมชนะ พี่จะให้อะไรผมล่ะครับ
นี่
กล้องภพมันฉลาดว่ะมันดูแบบเก่งอ่ะ
มันทำไม
มันดูแบบ
ก็เพราะมันดูแบบ
กล้องภพมันดูแบบ มันรู้ว่ามันเข้าหาพี่อาทิตย์ยังไงอ่ะมันถึงจะทำให้เขาแบบเซได้หรือว่าแบบมันจะได้อะไรกลับมาอะไรเงี้ย
เข้าทาง ก็ คือเหมือนกับว่าจะต้องพูดยังไงถึงจะแบบว่าให้คนคนนี้ตอบสนองแบบ
เออ เออใช่คือแบบ
มันไม่ใช่เม็ดลูกหมา
เออ EP นี้คือรู้เลยว่าอ่ะเออไม่ใช่ก้องภพคือชอบพี่อาทิตย์แล้วอ่ะ
อาจจะยังไม่ชอบก็ได้
การแบบว่าไปแอบดูเขาแบบอยู่ห้องตรงข้ามกันหรืออะไรอย่างเงี้ย
เขานั่งตรงระเบียงเหมือนเรานั่งมองตรงหน้าต่างเนี่ยเขามีวิธีเข้าไปว่าจะเข้าไปยังไงที่พี่ที่
ดูเป็นคนแบบฉลาดอ่ะ เออแต่เขาก็ดูฉลาดมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วแหละ แต่พี่อาทิตย์ก็มีความแบบเลิกลักเลิกลัก
ทำเป็นเก่งเหมือนกันแหละ
ฉันรอรุนคู่เปรมวาด
ต่อไหม
รุนแรงมากต่อเลยดีกว่าต่อเลยต่อเลยไปเจอกันที่
อ่ะ
EP ที่4เนาะ ไป EP 4เลยค่ะ